สวัสดีนักเรียนชั้นป.3 ทุกคนนะคะ ค่ะก็กลับมาเจอกันอีกครั้งนะคะ ในการเรียนออนไลน์ช่วงบ่ายนะคะ กับครูกิ๊ฟและครูนกยูงนะคะ ค่ะซึ่งจากในช่วงเช้าเด็กๆก็ได้เรียนวิชาคณิตศาสตร์กับคุณครูนกยูงกันไปแล้วนะคะ และในช่วงบ่ายนี้เดี๋ยวเราก็จะมาเรียนวิชาประวัติศาสตร์กับครูกิ๊ฟกันต่อนะคะ และในวันนี้นะคะเราก็จะมาเรียนกันต่อในหัวข้อเรื่องพระมหากษัตริย์ผู้สถาปนาอาณาจักรไทยนะคะค่ะซึ่งจากก่อนหน้านี้นะคะ เราก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับพระราชประวัติและพระราชกรณียกิจนะคะของพ่อขุนศรีอินทราทิตและสมเด็จพระรามาธิบดีที่1หรือพระเจ้าอู่ทองกันไปแล้วนะคะค่ะและเรื่องที่เราจะเรียนกันต่อในวันนี้ก็คือเรื่องของพระราชประวัติและพระราชกรณียกิจของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนะคะค่ะถ้าพูดถึงสมเด็จพระเจ้าตากสินเด็กๆเคยได้ยินชื่อนี้กันบ้างหรือเปล่าคะค่ะเดี๋ยววันนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับพระราชประวัติของพระองค์กันนะคะค่ะสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนะคะเป็นพระมหากษัตริย์ผู้ก่อตั้งอาณาจักรธนบุรีนะคะและเป็นพระมหากษัตริย์พระองค์เดียวของราชอาณาจักรธนบุรีนั่นเองนะคะ สมเด็จพระเจ้าตากสินนะคะเสด็จพระราชสมภพหรือว่าเกิดเมื่อพ.ศ. 2277 นะคะบิดาของพระองค์เนี่ยเป็นชาวจีนชื่อไฮฮองนะคะมารดาชื่อนกเอี้ยง ต่อมาพระยาจักรีนะคะก็รับเป็นบุตรบุญธรรมและให้เข้ารับการศึกษาจากพระอาจารย์ทองดีณวัดโกสาวาสนะคะจนมีความรู้แตกฉานนะคะก็คือพระองค์เนี่ยเป็นผู้ที่มีความสามารถนะคะเฉลียวฉลาดทรงพระปรีชานั่นเองนะคะ ต่อมาพระองค์ได้เข้ารับราชการในสมัยพระเจ้าอยู่หัวบรมโศกแห่งกรุงศรีอยุธยาจนได้รับความดีความชอบจึงได้รับตำแหน่งเป็นพระยาตากปกครองเมืองตากนะคะและต่อมาก็ได้รับตำแหน่งเป็นพระยาวชิรปราการเจ้าเมืองกำแพงเพชรในเวลาต่อมาค่ะ สมเด็จพระเจ้าตากสินนะคะทรงสวรรคตหรือว่าสิ้นพระชนม์เมื่อพุทธศักราช 2325 นะคะสิริพระชนมายุได้ 48 พรรษาทรงครองราชย์เป็นเวลา 15 ปีพระองค์ทรงเป็นพระมหากษัตริย์ที่ทรงปรีชาสามารถกอบกู้ประเทศชาติให้เป็นเอกราชอิสรภาพตราบเท่าทุกวันนี้นะคะ ค่ะและนี่นะคะก็คือจะเป็นพระราชประวัติโดยคร่าวๆของพระองค์นะคะ ค่ะต่อไปค่ะเราจะมาทราบเกี่ยวกับพระราชกรณียกิจที่สำคัญของพระองค์กันบ้างนะคะ ค่ะพระองค์นะคะทรงขับไล่พม่าให้ออกจากกรุงศรีอยุธยานะคะ หลังจากที่คนไทยเสียกรุงครั้งที่2ในพุทธศักราช 2310 นะคะ พระองค์ก็ได้ทรงทำนุบำรุงพระพุทธศาสนานะคะ อย่างเช่นโปรดให้คัดลอกพระไตรปิฎกขึ้นมาใหม่นะคะ และบูรณะวัดให้เป็นศูนย์รวมจิตใจของประชาชนนะคะ ค่ะและนี่นะคะก็คือจะเป็นพระราชกรณียกิจที่สำคัญของพระองค์นะคะ นอกจากนี้พระองค์เนี่ยก็ยังมีพระราชกรณียกิจอื่นๆอีกหลายด้านอีกมากมายเลยนะคะ ช่วงกิจกรรม ค่ะทีนี้ให้เด็กๆนะคะ เตรียมชุดกิจกรรมใบงานขึ้นมานะคะ แล้วก็เปิดไปที่ใบงานวิชาประวัติศาสตร์นะคะทีนี้เปิดไปที่ใบงานหน้านี้เลยนะคะ ก็คือใบงานเรื่องของพระราชประวัติและพระราชกรณียกิจของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนะคะ ค่ะคำชี้แจงในใบงานนะคะ เขาก็บอกว่าให้นักเรียนตอบคำถามเรื่องพระราชประวัติและพระราชกรณียกิจของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชมาให้ถูกต้องนะคะ ค่ะซึ่งจากเมื่อกี้นะคะ เราก็ได้ศึกษาเกี่ยวกับพระราชประวัติและพระราชกรณียกิจของพระองค์กันไปแล้วนะคะ เราก็จะมาทำกิจกรรมในใบงานหน้านี้กันนะคะ ก็คือให้เรานะคะระบุว่าพระมหากษัตริย์ในภาพมีพระนามว่าอะไรนะคะ แล้วก็พระองค์เนี่ยเป็นผู้ทรงสถาปนาในยุคสมัยใดนะคะ แล้วก็ให้เขียนนักเรียนเขียนบอกเล่าพระราชกรณียกิจที่สำคัญของพระองค์นะคะว่าได้แก่อะไรบ้างนะคะ ซึ่งเดี๋ยวครูก็จะมีใบความรู้เพิ่มเติมนะคะ ส่งเป็นไฟล์รูปภาพให้นักเรียนเข้าไปในกลุ่มอีกครั้งนะคะ ทีนี้ก็ให้นักเรียนเขียนตอบคำถามลงไปให้ถูกต้องให้สมบูรณ์นะคะ เสร็จแล้วก็ถ่ายรูปส่งงานคุณครูให้คุณครูได้ตรวจเช็คการส่งงานได้เลยนะคะ ค่ะและเดี๋ยวในสัปดาห์หน้านะคะ เราก็จะมาเรียนกันต่อในเรื่องของพระราชประวัติและพระราชกรณียกิจนะคะของพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชกันต่อในสัปดาห์หน้านะคะเด็กๆสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ